ค่ะเรามีกระถางจริงๆเนื้อมันมีอยู่ประมาณ สามสี่ แบบนะคะ กระถางอันนี้เลยเนี่ยก็คือกระถางพลาสติกทั่วๆไปเนาะนะคะ มันก็จะดีง่ายน้ำหนักเบายกไปไหนได้
อ๋อ
ตกไม่แตกเนาะการแบบพวกระบายน้ำเหมือนค่ะอย่างเงี้ยค่ะ ความร้อนความเย็นอะไรเงี้ย มันก็จะสู้พวกดินไม่ได้เนี่ยคือดินเผาสองอันนี้คือเป็นดินเผา
ไม่ได้
แต่ดินเผาอันนี้ค่ะ คือเป็นดินเผาสีเทอราคอตตาเหมือนสีดินไปเลยเนาะอันนี้เขาก็ดินเผาที่เป็นแบบสีสีเนื้ออ่าสีเคลือบขาวนะคะ
อืม
แล้วก็อันนี้ค่ะเป็นกระถางอิฐมวลเบา อันนี้เป็นของงานดีไซน์นะคะ เป็นอิฐมวลเบา
อืม
ก็จะดูสวย
ก็จะสวยกว่าปกติอะไรเงี้ยค่ะนะคะ แล้วก็ข้อดีคือน้ำหนักเบา
เบา
ค่ะ อีกข้อดีของพวกนี้ก็คือว่าเวลาถ้าเรารดน้ำอะค่ะ มันก็จะเห็นว่า เอ๊ะ มันมีความชื้นเนอะ
อืมมันจะอุ้ม
อ๋
อ่า
ไว้นิดหนึ่ง
ใช่เพราะฉะนั้น
อจะเห็น
เรารู้ละ เราเรารดน้ำบางทีเราลืมถ้าอย่างเงี้ย เราไม่รู้เลยว่าเรารดน้ำไปเมื่อไหร่เนอะใช่ค่ะ ทุกอันระบายหมด อมความชื้นมันระบายได้ดีค่ะ
อ๋อ ระบายได้ดีใช้คำว่า
พวกดินเนี่ยคือ ระบายดี
ระบายดี
ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาตั้งเนี่ยก็มีความสวยงามนะเป็นความธรรมชาติอีกข้อหนึ่งคือถ้าเมื่อเรากลับบ้านไปแล้วสองอันนี้นะคะ
อืม
สามารถเอาไปตกแต่งแบบว่าเขียนได้
อื
วาดลวดลายแล้ววาดอย่างเงี้ยค่ะ
ม อ๋อ
น่ารักน่ารักได้เนอะอันนี้ต้องเลือกละว่ามีสิเนี่ยสี่แบบชอบแบบไหนแล้วแต่ความชอบเลยค่ะใช่ค่ะ เราเลือกต้นไม้นะ อันนี้เป็นต้นไม้ที่เรียกว่ากลุ่มกระบองเพชรที่พันเลี้ยงง่ายสุดๆละเลย อันนี้กลุ่มที่เราจะเห็นบ่อยๆเราเรียกว่ากลุ่มยิมโนค่ะ ยิมโนเนอะกลุ่มยิม
ยิมโน
ใช่ค่ะ น้องยิมโนพวกเนี้ยนะคะ ยิมโนมันจะมีความที่เวลาดอกอะค่ะเขาก็จะขึ้นตัวตามตุ่มเนอะตรงกลางพวกนี้ทุกต้นมีดอก
อ๋อ
เป็นกลุ่มที่ทุกต้นมีดอกนะคะ ก็แค่รอเวลาเขาโตเต็มวัยละกันนะคะ
อ๋อ
อ่าแล้วก็อันนี้ค่ะ เป็นกลุ่มแอสโตรนะคะ จับแล้วจะรู้สึกว่าสบายสุดเพราะเขาไม่มีหนาม
ไม่มีหนามอ๋อ
อ่าเราจะอาจจะชอบเขาสุดเนอะนะคะเวลาเขามีดอกเขาจะขึ้นตรงนี้ค่ะ
เออ
ตรงจุกๆนี่เห็นไหมคะเนี่ยน้องเพิ่งหายไปเพิ่งดอกหายไปนะคะ
เล็กๆเออ ดอกโตไหมคะ?
ดอกอันนี้โตค่ะ
อ๋อ
ต่อไปเขาเรียกว่ากลุ่มแมมค่ะ แมมเนี่ยก็คือจะเป็นน้องขนขนนะคะ เนี่ยเนี่ยขนขนนะ อันนี้เป็นอ่าขนนกนะคะ ขนนกเหลือง อันนี้ขนนกค่ะ ขนนกขาวนะคะ แล้วก็แมมชูแมนนะคะ กลุ่มแมม แมมคนนี้ถ้ากลุ่มคนนี้นะคะ
มีหนาม
ดอกออกบ่อย
อ๋อ
อืมสำหรับคนที่อยากมีกำลังใจในการเลี้ยงอ่า ก็จะเห็นดอกเขาบ่อยนะคะ
อ๋อ แต่มีหนามเนาะ
ทุกกระบองเพชรมีหนาม
มีหนาม
กระบองเพชรต้องมีหนามนะคะ ส่วนอันนี้คือดินสอดำ
อ๋อ
ดอกจะออกตอนกลางคืนนะคะ ดอกจะแบบหอม ดอกใหญ่มาก
อ๋อหอมด้วย
หอมด้วยนะคะคนนี้
ต้นแค่นี้ก็ออกดอกแล้วเหรอคะ
หอมด้วย
ออกอ่า แล้วก็อันนี้ค่ะ ต้นเหมือนมะพร้าว เราเรียกมะพร้าวทะเลทราย
มะพร้าวทะเลทรายอ๋อที่บ้านมีอยู่
ค่ะอันนี้ก็ปลูกนะง่ายนะคะ อ่า อันนี้ก็ยิมโนเหมือนกัน แต่เป็นคริส คริสก็คือการที่เขาเลื้อยไม่ไม่เป็นลูกกลมๆทั่วๆไปนะคะ ดอกเล็กๆ
เลยนี่แปลว่ายังไง
คริส คริสคือมันไม่เป็นก้อนเห็นไหมคะ มันคริส คือม้วนตัว พอดีอันนี้น้องออกมาเป็นคริสพิเศษออกมานะคะ
อื ม
อ่ะ ทางนี้ก็ต้องความชอบละว่าเราชอบน้องหน้าตาประมาณไหนนะคะ ปัญหาอย่างหนึ่งคือ ถ้าคนที่มีหนามเนี่ย เราจะไม่บางคนเนี่ยเขาชอบจัดให้มันชิดๆกัน แต่ในความเป็นจริงคือเราไม่ได้มีเวลาในการเปลี่ยนกระถางบ่อยๆ
อืม
นะคะ กระบองเพชรที่ดีเราควรจะเปลี่ยนกระถางทุกๆหกเดือนนะคะ น้องจะโต แต่ที่บอกคือ เช่น เอาคนนี้ อ่ะ มากับคนนี้ แต่ตอนเนี้ยมันสูงมันอยู่ด้วยกันได้ แต่ถ้าเตี้ย หนามคนนี้จะไปขูดคนนี้
อื
อืม
ม
อ่า นะคะ อ่า
ต้องดูแล
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องดู
ให้ห่างนิดหนึ่ง
ให้ห่างนิดนึง แต่บางที่เขาจัดให้แน่นเนี้ย เราก็เกรงว่าผิวคนนี้เขาจะไม่สวย เพราะคนนี้ผิวสวยก็คืออย่างนี้
อืม
แล้วก็เวลารดน้ำก็ต้องห่างจากตัวเขา มันจะได้ไม่เป็นคราบน้ำ พวกนี้คือเขาเรียกว่าคราบน้ำ เราจะคัตเติ้ลบัตเช็ดได้
อืม
อ่า งั้นคนนี้
โอ้คนที่เลี้ยงเลี้ยงจริงนะเนี่ยอืม
ค่ะ อ่า อาจจะจัดสมมติ อันนี้คนน้องเล็กมาก อันนี้คนสูงก็ได้นะคะ จะได้เห็นดอก อย่างเงี้ย อยู่ด้วยกันได้ เพราะเขาสูงแล้ว ไม่ได้มาเตี้ยมาชนกัน
อืม
สมมตินะคะ อันนี้อยู่สามคนนี้นะ นะคะ อ่า
ออกจากออกจากกระถาง
ใช่ค่ะ
ขอขอ
คอเขาค่อยๆถอด อันนี้ น้องเขาเพิ่งรดน้ำนะคะ ก็อาจจะมีความแฉะหน่อย อ่า
อืม
โอ้ก็แข็งแรงมากนะเนี่ย
ใช่ค่ะ นี่ค่ะ รากเขา
มีราก
ใช่ค่ะนะ ถ้าคุณอากลัวกลัวหนามอยากทำเนี่ย มีถุงมือให้นะคะ ใส่ถุงมือได้ แต่จริงๆเป็นคนชอบแบบว่า เราได้สัมผัสเขาได้รู้ว่าแบบ เออ เป็นยังไงเนาะ สุขภาพเขาใช้มือเราสัมผัสได้นะคะ
ไม่ไม่ใส่ดินไปด้วยเหรอหรือต้องเอาดินใหม่หมด
ต้องใหม่หมดค่ะตาม
อ๋อเหรอ
คือก็เกือบใหม่หมด เราควรจะนี้ เพราะว่าเวลาเรารูดเนี่ยค่ะ เราก็จะเจอละ เออ รากที่แห้งเนอะ ก็จะได้หลุดออกไปนะคะ เขาจะได้มีรากใหม่ที่แข็งแรง แล้วก็หาอาหารได้เต็มที่
อ๋อ
อืม
อ่ะ ค่อยๆเอาออกเนี่ยค่ะ ทุกต้นเราต้องทำอย่างนี้ออกหมดเลย เอ่อตอนถ้าเราจะย้ายกระถางอะค่ะ เรารู้ตัวว่าเราจะย้ายกระถางเนี่ย
ค่ะ
เราอย่าเพิ่งรดน้ำน้องจะแห้งๆหน่อยจะดี
อืม
ไม่ค่ะ เวลามันย้ายแต่ละที่เนี่ย เราอะต้องตัดเขานะคะ ตัดรากแหมนะคะอ่ะ
อ๋อ
ตัดรากหน่อย เพราะว่าข้างล่างเนี่ยรากเขาจะแห้งๆก็ตัดรากออก
โอ้ตัดได้เลย
อืม รากแห้งๆออกนะคะ เนี่ยดูรากเขาจะมีเนี่ยข้างล่างแห้งๆนะคะ
อยู่ตรงนี้อืม
ค่ะ ตัดรากแห้ง
อืมตัดได้เลยเราไม่กล้าตัดเลยนะเนี่ยกลัวเขาตาย
ๆใช่ อ่าเนี่ยค่ะเขาก็จะได้แบบเกิดรากใหม่ขึ้นมานะคะอ่าแล้วก็เหมือนกันดูว่าเอ๊ะนี่เนาะ
อืม
แต่นี่ แต่นี่รากนี่ใหญ่นะตัดเหรอ?
รากอันแข็งแรงค่ะนะตัดซะหน่อย
อ๋อตัดเสียหน่อย
ทางครูเขาตัดไปแล้วเราต้อง
อ๋อ
ถ้าเราเรา
ดูรากยาวเก็บไว้อันนี้ไม่ต้อง
อันนี้ไม่ต้อง ใช่ค่ะ อันนี้ก็เอาเฉพาะตัวใบที่แห้งออกหน่อยนะคะ ก็อันนี้ ต้องรอดูว่าผ่านไปแล้ว สักเราจะเห็นผลเนอะอาทิตย์หน้าก็รู้แล้วค่ะว่าน้อง <coughs> จะจะตายหรือจะอยู่ต่อ
<laughs>
<laughs> นะคะ โอเค
ไปเลย ตัดนิดหน่อย เล็มๆเล็ม
ใช่ค่ะดูที่มันแห้งๆออก จริงๆบางคนเขาก็ตัดเป็นเหลือแต่ตอเลยก็ได้นะคะแต่ว่า
ๆ เหรอโอ้โฮ
มันจะต้องใช้เวลา
ไปไม่ถึง อืม
หนึ่งน้องจะโตค่ะ หินเนี่ยมันมีสองแบบเนาะหินกับดินญี่ปุ่น ถ้าแนะนำเราไม่อยากให้โดน
อืม
ไม่โรยหินดีกว่าเพราะว่าบางครั้งอะค่ะหินสวยเนาะแต่ถ้าเป็นพันธุ์เช่นพันธุ์ที่เขานุ่มนิ่มอะพันธุ์อย่างเงี้ยค่ะหินอาจจะไปบาดผิวเขาได้แต่หินก็มีความมันสวยกว่าในการพวกพวกโรยพวกดินอันนี้แล้วแต่ความชอบแล้วก็อีกข้อหนึ่งคือถ้าเราโรยเป็นดินเราจะรู้เลยว่าดินมันชื้นหรือไม่ชื้นมันจะมีแบบเวลา
อืม อืม เราจะจับ
ไม่เวลาเรารดน้ำไปค่ะสีมันเข้ม
น้ำ
มองอ่า
ขึ้นแต่ถ้าหินเนี่ย
จะดูไม่ออก
รดน้ำเราดูไม่ออกว่าเขามีน้ำหรือไม่มีน้ำอยู่
ก็คือจุดประสงค์ที่เขาเอาหินมานี่คือสวยงาม
สวยงามอย่าง
สวยงาม
อย่าง
เดียว
อย่างเดียว
แต่ว่าอาจจะไม่มีประโยชน์อืม
เดียว ไม่ได้มีประโยชน์กับ
ใช่ไม่ได้มี
บางทีก็
น้อง
มีอีกข้อหนึ่งอ่ะยังต้องมีประโยชน์ข้อหนึ่งคือเขาทำให้มันแข็ง
เป็นโทษ อ๋อ
เดี๋ยวไม่ไม่ไม่
ให้หยุดให้คงตัวนิด
อ่ะเพราะ
อ
นึง
มันกำลัง
า
มาใหม่เนาะ อย่างเงี้ยนะคะผสมเข้าไป
อันนี้คือการเตรียมดินใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
มีเพอร์ไลต์ มีอะไรก็ไม่ อ๋อ ดิน
อันนี้เป็น vermiculite อันนี้ก็เป็นดิน
ก็จะดิน อ่ะ ดินที่เราผสมหินแล้วใช่ไหมคะซึ่งถ้าเราผสมพวกนี้ไว้อะค่ะมันก็จะดีทำให้โปร่ง ดินยิ่งโปร่งเวลาเรารดน้ำเขาก็จะไม่ไม่แฉะไม่ตายง่าย
ดูให้มันดู
ผสมหินค่ะ เห็นไหมคะหินภูเขาไฟอ่าดินผสมหินใช่ค่ะนี่คือหินภูเขาไฟซึ่งหินภูเขาไฟเดี๋ยวเราใช้ก็คือเราใช้รองต้น
อื มหินภูเขาไฟ
เราสามารถซื้อดินดำที่เวลา
เขาผสมมากันเองในนี้เหรอหรือว่าเราผสมเองนะเนี่ย
อันนี้เราทำผสมไว้ให้เสร็จก่อน แต่นั้นจริงๆแล้วเนี่ยเราซื้อดินดำที่ถุงเอ่อหกถุงร้อยห้าถุงร้อยก็ได้ แต่ต้องมากรอง ต้องมาร่อน
อ๋อร่อนร่อน
ใช่ เพราะพวกนั้นนะคะ มันมันหยาบ มันมี มันไม่ละเอียดอย่างนี้
อ๋อ
ค่ะ แล้วเราผสมตัวนี้ไปอ่ะหินภูเขาไฟค่ะ เขาก็จะมีเบอร์ไป อย่างเบอร์พวกศูนย์สองเนี่ยก็จะเบอร์ใหญ่หน่อยนะคะ ศูนย์สองเนี่ยเราก็เอามาลงอย่างนี้ก็ได้ ปิดรูไว้ก่อนสักหนึ่งรู
ลงไม่เยอะ
แล้วกันค่ะแล้วมันมีเบอร์เล็ก
ปิดรูไว้ตรงนี้
ปิดรูเพื่อว่า
อ๋อปิดรู
ใช่ค่ะ
อืม
แบบนี้น้ำมันกินได้อยู่แล้วใช่ไหมฮะแทนที่จะใช้กาบมะพร้าวไงใช่ป่ะ
ถุงเบอร์สอง
ใช่ค่ะ เพราะกากมะพร้าวมีสารค่ะ ทำให้ต้นไม้เนี่ยเป็นอันตรายนะคะ
อืม
หลังจากนั้นพอเรามั่นใจว่าเราปิดตรงนั้นแล้วเราก็โรยตรงนี้ไป
อื ม
หนึ่งศูนย์ศูนย์
อันนี้จะเป็นเบอร์เมื่อกี้เบอร์สองอันนี้เบอร์หนึ่งใช่ไหมคะ
เบอร์หนึ่งค่ะ แล้วมันก็จะมีเบอร์ศูนย์ศูนย์เล็กเลย
เบอร์หนึ่งจะเล็กกว่า
หรือว่าเป็นเบอร์เอสเอสก็มี
ที่เบอร์สองลงอันนี้ก็จะเป็นเบอร์หนึ่ง
อันนี้แล้วแต่แบบพริกใครเลยนะคะ ใช้ได้หมด มันมันไม่ พริกใครพริกมัน
อืม
เรา
ลองก้นกระถาง
ใช่ ส่วนค่ะวิธีการกะค่ะ เขาคือหนึ่งส่วน เวลากินเนี่ยเขาคือหนึ่งส่วน
อ๋อหินคือหนึ่งส่วนของกระถาง ของภาชนะ
ใช่ค่ะ ได้ค่ะ ประมาณนี้เนอะ โอเค อ่าค่ะ คราวนี้
เราเอาดิน
อันใหญ่เล็กเท่ากันเหรอ
อ่ะลองใส่ไปก่อนค่ะ
ใส่กระถาง
อ่ะใส่ก่อน หยุดก่อนค่ะ พอเราดินใส่กระถางเนี่ย สิ่งที่เราห้ามลืมเลยนะคะ ก็คือ Struggle G ก็คือการเชื้อรา พวกนี้ค่ะ
อ๋อ
มันจะมีเชื้อรา เพราะฉะนั้นเราก็โรยติ๊กติ๊กติ๊กไป เวลาเราตักดินเราห้ามใจร้อน
อ๋อ
ทีละนิดทีละนิดทีละนิดเติมทีละหน่อย
<laughs> เรา เราต้องเติมค่ะ เพราะว่าถ้าเมื่อกี้ตักไปอ่ะน้องก็ออกหมดเลย
เดี๋ยวโลหก
อ๋อ
เราเวลา
นี่ประมาณนี้กำลังสวยแล้ว
เวลา การทำกระบองเพชรข้อดีอย่างหนึ่งคือ
โทษโทษโทษ
ทำให้เราใจเย็น
ถูกค่ะ ปรับสมดุลใจแล้วด้วย
อ๋ออ่า
อ่าเพราะ
เออ
อ่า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 
ฉะนั้นนะ เราก็ ค่อยๆใช่ไหมคะ
อืม
แล้วเราเวลา
ให้สูงนิดนึง
ใช่ๆแล้วก็หมุนไว้
เออสวยดี
อ่าหมุนเขาไว้
ให้ balance
อืม
ใช่ค่ะ
อืม
อ่าตรงนี้เนาะ ดูรากเลยให้เขา ไม่เข้า
แล้วเราก็เอาตุ๊กตามาตกแต่ง
อย่างนี้นะคะ
น่ารักน่ารัก
แล้วเราก็หมุนให้ดูออกอย่างนี้ก่อนก็ได้นะคะก่อน
อันนี้เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วเสร็จแล้ว เสร็จ